มาอยู่หากินมาเบิ่งแนวอยู่แนวกินอยู่หน้าเฮือนข้อย ต้นมะค้ออยู่หน้าเฮือนหน้าบ้านข้อย นี่ฮะ แมงแคงแมงแคง แมงแคงโอ้ตัวนี้น้อยก็มี ตัวนี้น้อยกำลังมี นี่ตัวน้อยตัวใหญ่ เอ้ยนี่ก็แม่น เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวค่อยสิเก็บแมงแคงเด้อ อาหารข่อยหน้าเฮือนข่อยเบิ่งสิเก็บแมงแคงมากินบัดนี้ มาเบิ่งผมสิมาเอาตัวนี้ก่อนทุกคน มันมีมันมีมันมีปีกแล้วได้ตัวนี้เด้ ระวังมันตดใส่ตาเด้อ นี่ อุ้ยตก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  เฮ้ยโลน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  ไปเฮ็ดน้ำพริก น้ำพริกแมงแคง หืมหอม หอมใช่ละเมื่อกี้ นี่นี่ตัวน้อยๆ หอม แมงแคงเอาไปทำน้ำพริก มันก็เป็นคือแมงดาเลยนะ มา นี่นี่นี่กรึบอันนี้ ปล่อยก่อน ยังไม่โตเลย พี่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 ถึงพี่ มันตดตดมันมีพิษเด้ออย่าให้มันตดใส่ตาเด้อแม่งอันนี้ ข่อยเคยถือกเด้ เคยถือก ตดมันอะเวลาเขาจับหลายๆมือมันสีแดงเลยเห็นบ่นี่เริ่มบ่ เห็นบ่ มันเป็นพิษเดี๋ยวมันสีแดงมันสีใหม่เลยเด้ ถือกตาเคยถือกแบบเคยโดนตาแล้วตามันแบบบวมอะ ต้องเอาน้ำนม นมนมของแม่ลูกอ่อนเด้ ใส่ตานี่ ไปเอานมนมแต่ก่อนนะ สมัยดำนานะ ต้องไปเอาน้ำนมอ่ะ โอ้ย หาคนท้อง วิ่งเอานมทิ่มตาเลย บ่แม่นเด้อ ต้องเอาแต่เฉพาะน้ำนม บีบและเทใส่ตา สิไปเอานมเขาทิ่มตาบ่ได้เด้ ผัวเขาหายได้ <laughs> ใช่อีกโน่ สั้นเอาดีกว่าวะ นี่ดิ นี่ โอ้ไปเร็วเว้ย แสดงว่าข้างบนหลายเว้ย เดี๋ยวลองเอาไม้ฟาดเบิ่งก่อน เดี๋ยวเอาไม้ยี่สิบ เอ้ย ไม้เท้า ฟาดดูก่อน มีปะ แมนปะ มีปะ มิด โอ้ บินแล้ว บินแล้ว บ่เห็นเบิดเลย ขาซุ่มใหญ่ นี่ ได้ของกินเฉยเลย นี่ครับ แมงแคง เขาขายกันตัวละบาทนะ นี่ครับ ผมได้อยู่ประมาณนี้ ตัวนี้อ่อนนี้ เราไปปิ้ง ไปหมก ไปปิ้ง แล้วก็เอาไปตำ เหมือนน้ำ เหมือนแมงดา มันจะหอมหอมนะ กลิ่นมันจะหอมหอม นี่ไหม เห็นมือไหม แดงเลยได้นี่ เห็นบ่ แดงเลย เห็นบ่ อย่าให้เข้าตาเชียว ดูตดมัน มันมีพิษ มันมีพิษนะครับ แต่ว่ามันหอม แมงแคง คือแมง ที่ตะแคง ครับ บ่เห็นเลย โอเคมา ได้สำนี้แหละ เราจะเก็บไปก่อน